ป้าขาพอดีเมื่อกี้คุณป้ายังไม่ได้จ่ายตังค์อะค่ะ
กูจ่ายแล้ว
เออ
กูสแกนจ่ายไปเช็คกันดูดีๆสิ
หนูเช็คกับน้องแล้วอะค่ะพอดีคุณป้ายังไม่ได้จ่ายตังค์จริงเมื่อกี้คุณป้าเดินออกมาเลยอะค่ะคุณป้าจ๋า
เอ้ยจู่ๆมาพูดพล่อยๆแบบนี้นะมึงดูดิกูขับรถคันละเป็นล้านแล้วดูร้านมึงดูร้านมึงดิกระจอกอย่างเงี้ยกูเนี่ยนะฮะจะกินฟรีจะหลอกกินฟรี
เออ หนูไม่ได้ว่าป้าหลอกกินฟรีค่ะแต่ว่าป้าอาจจะลืมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กูไม่ได้ลืมกูสแกนจ่ายจริงๆแม่นี่สันดานแบบนี้ไม่ได้นะมึงอ่ะมึงมาว่ากูอย่างนี้ไม่ได้นะกูระดับไหนแล้วมึงระดับไหนเฮ้ยมันคนละชั้นกันนะเว้ย
เออ หนูไม่ได้ว่าคุณป้าเลยค่ะแต่พอดีคุณป้ายังไม่ได้จ่ายตังค์จริงๆหนูเช็คกับ
กูจ่ายแล้วจริงๆกูสแกนจ่ายเมื่อกี้
น้องแล้วอะค่ะ
มึงไปเรียกอีกคนนึงมาเลย
หนูเพิ่งเช็คกับน้องก่อนที่จะออกมาวิ่งมาหาคุณป้านี่แหละค่ะเห็นคุณป้าจะถอยรถ อ่ะรบกวนดูสลิปได้ไหมคะ
เดี๋ยวกูให้ดู
ได้ได้ค่ะเมื่อกี้คุณป้าสแกนจ่ายใช่ไหมคะ
เออ
ได้ค่ะรบกวนขอดูหน่อยได้ไหมคะ มีไหมคะคุณป้าจ๋า
อ๋อ กูกดแล้วแต่กูลืมกดยืนยันเดี๋ยวกูจ่ายให้มึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูไปจ่ายให้เอง
เออ ได้ หนูต้องถ่ายสลีปอะค่ะคุณป้า
ก็บอกแล้วไงเดี๋ยวกูจ่ายกูไม่โกงมึงหรอกฮะ
หนูไม่ได้ว่าคุณป้าโกงค่ะแต่ว่าหนู
โอ้ยมึงนี่พูดไม่รู้เรื่องจ้าเลย
กลับเข้าไปไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นหนูต้องรับผิดชอบของคุณป้าค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวกูจ่ายมึงอ่ะ
คุณป้า จ่าย แต่หนูต้องถ่ายสลิปค่ะคุณป้าค่ะ
พูดไม่รู้เรื่องจริงๆไอ้ร้านกระจอกแค่เนี้ยนะ
รบกวน ค่ะรบกวน
คนอย่างกูเนี่ยนะโกงมึงรถกูคันละเป็นล้านล้านล้อร้านมึงอ่ะบูแค่นะกระจอกชิบเป๋งเลย
กู หนูไม่ได้ว่าคุณป้าโกงเลยค่ะแค่คุณป้ายืนยันเพราะหนูเข้าร้านไปหนูต้องรับผิดชอบค่าที่คุณป้าทานไปเมื่อกี้อะค่ะ
กูเข้าใจแค่ตะเกียบไม่กี่ร้อยฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะไม่กี่ร้อยแต่สำหรับหนูมันเยอะมากเลยค่ะ
กูอ่ะมีเงินจ่ายด้วย
ใช่ค่ะคุณป้าแต่รบกวน
ปกติอะกูกินอะมื้อละเป็นพันเป็นหมื่นโถกระจอกชิบหายแค่เนี้ย
ค่ะสำหรับหนูมันเยอะมากคุณป้ารบกวนจ่ายละตอนนี้ได้ไหมคะหนูต้องรีบกลับเข้าไปในร้านหนูออกมานานแล้วอะค่ะ
มึงกลับไปร้านก่อนเดี๋ยวกูไปจ่ายให้ไป
หนูเข้าไม่ได้จริงๆค่ะคุณป้า
ทำไมจะเข้าไม่ได้วะฮะก็เดี๋ยวกูไปจ่ายให้มึงเดี๋ยวกูไปสแกนจ่าย
หนูไม่มีสลิป ใช่ค่ะคุณป้าสแกนตรงนี้
กูให้ทิปมึงเลยอะ
สแกนตรงนี้ได้เลยค่ะคุณป้า สแกนได้เลยค่ะ
ตอนนี้มันยังไม่ได้เนี่ยมึงกลับเข้าไปร้านมึงก่อนไป
สแกนตรงนี้ได้เลยคุณป้าคุณป้า
เดี๋ยวกูตาม อะไรกันนักกันหนาวะไอ้ร้านกระจอกกระจอกแค่เนี้ยโอ้เสียเวลากูจริงๆเลย
หนูเข้าไปหนูก็ต้องจ่ายค่ะไม่งั้นเจ้านายก็ต้องมาเก็บที่หนูอยู่ดีอะค่ะ
เดี๋ยวกูจ่ายไงมึงเข้าใจไหมเดี๋ยวกูถอยรถไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกูมาจ่ายให้มึง
ไม่ได้ค่ะคุณป้า
อ่ะ บินมันแค่ไม่กี่ร้อยนะเดี๋ยวกูเพิ่มให้มึงเลย
เอาหนูเอาแค่พอดีพอค่ะคุณป้า
ขอร้องนะมึงอย่ามาดูถูกกูนะเว้ยกู
ไม่ได้ดูถูกเลยคุณป้า
มึงดูรถกูดิรถกูคันละกี่ล้าน
ใช่ค่ะคุณป้า
ฮะมูลค่ามันเท่าไหร่และกูเนี่ยระดับกูเนี่ยฮะที่กูยอมมานั่งกินร้านกระจอกกระจอกของมึงนั่นก็ดีตายห่าแล้วโอ๊ยตายแล้วมาหาว่ากูโกง
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ว่าคุณป้าโกงเลยค่ะแค่คุณป้าจ่ายตอนนี้ทุกอย่างจบเลยค่ะ
เดี๋ยวกูจ่ายให้นะมึงเข้าใจไหมนี่อะไรของมึงวะ
คุณป้า ไปไหนอะคะคุณป้า
แป๊บเดียวเดี๋ยวกูมาสแกนจ่ายให้มึง
คุณป้าคุณป้าไปไม่ได้ค่ะ
มึงไม่ต้องมาตามกูเลยไอ้ร้านกระจอกกระจอกแบบเนี้ยแม่
คุณป้าคุณป้ากลับมาก่อนค่ะกลับมาก่อนคุณป้า
อ๋อไม่ต้องเลย
คุณป้า
เดี๋ยวกูมาจ่าย